สวัสดีค่ะ วันนี้มาชงชาเขียวใส่นมกันนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีชาเขียวนะคะ ของยี่ห้อตามือนะคะ4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะ ใส่น้ำ1,000 มิลลิกรัมนะคะ ก็เท่านี้นะคะ แล้วก็ชาเขียว4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ชาเขียวลงไป แล้วก็จะมาเป็นกองนะคะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็วิธี ก็ตักชาเขียวลงไปเลยนะคะ ตักชาเขียวลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ น้ำตาลทรายก็แล้วแต่ เราชอบนะคะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยก็ชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้ใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ หวานตามใจชอบนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนครัวไทยเลยชง ชาเขียวทานนะคะ ทานกับน้ำแข็ง แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ ประมาณสักน้ำแข็งสัก 4-5 ก้อนแล้วแต่นะคะ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะครัวไทยก็ไม่ทานหวานมากนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิธีชงชาเขียวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยได้ดูนะคะ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือชาเขียวนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ วิธีชงชาเขียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ